สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีมีนค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ ท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมีนและราศีมีนทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในคืนส่งท้ายปีเก่านะคะ อะไรต่างๆนานานะคะ ที่มันผ่านมาแล้วที่เราเป็นความทุกข์ ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอให้เป็นปีทองของท่านทุกๆท่านนะคะ มาดูค่ะความรักของชาวมีนช่วง สิบห้า วันนี้ นะคะ สิบห้า วันนี้จะมีอะไรบ้าง ชาวราศีมีนค่ะ นะคะ ใครคาดหวังคู่รักครอบครัวก็ตาม ใครคาดหวัง นะ ใครคาดหวังว่าจะได้ตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียง อาจจะมีโอกาสนะคะ อาจจะมีโอกาสได้ปรับได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้ทำงานใจรัก มีโอกาสได้ทำงานงอกนะ งานส่วนต่างงานเพิ่มนะคะ ตรงนี้ใครหวังว่าจะเดินทางก็จะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ ในช่วง สิบห้า วันนี้เป็นช่วง สิบห้า วันที่เรามองว่าครอบครัวของชาวราศีมีนน่ะ อืม มีความสุขนะคะ มีความสุข ปรารถนาเดินทางก็จะได้เดินทาง ปรารถนาจะเที่ยวก็ได้เที่ยวนะคะ หรือกำลังมีความคิด กำลังมีการวางแผนเตรียมการทางเลือกใหม่ โอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆที่ทำร่วมกันนะคะ ของชาวราศีมีน ส่วนราศีมีน คู่รักคู่ใดก็ตามที่รอคอยข่าวดี คาดหวังมากๆเลยนะคะ หวังมานานแล้วนะคะ ตอนนี้อาจจะมีโอกาสมีข่าวดีในเรื่องของสมาชิกใหม่เกิดขึ้นด้วยของชาวราศีมีนนะคะ ส่วนใครก็ตาม ที่คาดหวังว่าคุณจะต้องได้เงินนะ ได้เงินในเรื่องของลักษณะการถูกหลอกการถูกโกง หรืออะไรแล้วแล้วแต่ที่คุณดำเนินการมา อะไรก็แล้วแต่ที่คุณต่อสู้ในเรื่องของความยุติธรรมมา คุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ กำลังจะได้รับข่าวดี ครอบครัวของชาวราศีมีนมีโอกาสนะคะ มีโอกาสได้ทำบ้านนะคะ ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน ได้ของเข้าบ้านนะคะ หรืออาจจะได้ของขวัญของถูกใจนะคะ ตรงนี้คู่รักมีโอกาสในเรื่องของการปรับปรุงบ้านใหม่ ได้บ้านด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ได้นะคะ ใครที่อยากปรารถนา ฉัน ฉันประกาศขายบ้านมาตั้งนานไม่ขาย ขายไม่ได้สักทีนึง เขาก็ฟ้องมาว่าใกล้เวลาของคุณแล้วนี่ คุณจะรับทรัพย์รับโชคในเรื่องของบ้าน หรือบางท่านมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ เปลี่ยนบ้านย้ายบ้าน ใครไม่ได้เปลี่ยนบ้านย้ายบ้านก็ต้องมีโอกาสได้การทำบ้าน นะคะ ทำบ้านปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้าน รีโนเวทบ้าน ถึงเวลาอ่ะฉันก็ต้องซ่อมหลังคาสักทีหนึ่งละ ฉันต้องทำรั้วทำหลังคาทำพื้นละ อารมณ์ประมาณนั้นได้ ชาวราศีมีนถ้าระวังอะไร ถ้าระมัดระวังอะไร สมควรระมัดระวังกับผู้คนที่คุณติดต่อนะคะ หรือหมาย หรือหมาย หมายถึง เอ่อ การ โดนโกงอย่างเงี้ย นะคะถ้าคุณยังไม่เจอก็ต้องระมัดระวังดีๆนะคะระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกการถูกโกงหรือได้หรือคุณไป เอฟ ของออนไลน์คุณได้ของมาไม่ตรงปกนะคะได้ของมาไม่ตรงปกชาวราศีมีนจะได้อะไรเข้าบ้านด้วย นะคะถ้าไม่ได้มีเรื่องของสมาชิกใหม่เกิดขึ้นคุณอาจจะได้ทรัพย์สินใหม่ๆคุณอาจจะได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ๆระวังเครื่องมือสื่อสารชำรุดแตกหักเสียหายนะคะอะไรใดๆก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารได้ทั้งนั้นนะคะชาวราศีมีนกำลังมีความคิดนะคะที่จะทำอะไรที่ว่าให้มันหายเบื่อหายอยากหายเซ็งไม่ใช่ทำงานแบบว่าทนทำเพราะมนุษย์เงินเดือนนะคะทนทำอยู่ประจำวันนะคะคุณอาจจะกำลังมีโอกาสมีความคิดมีความคิดของตัวเองสร้างสรรค์ไอเดียของตัวเองหรือความคิดของตัวเองเก่าๆก็ได้นะคะอยากจะมาทำงานสายอาชีพของตัวเองก็มีโอกาสด้วยนะคะมีโอกาสมากๆนะของชาวราศีมีนคู่รักนะคะคู่รักมีโอกาสเดินทางบอกแล้วนะคะโอกาสเดินทางมีโอกาสได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆที่ตัวเองปรารถนามีโอกาสมากๆในในการขยับขยายธุรกิจของตัวเองหรือปรับปรุงธุรกิจของตัวเองได้ นะคะเพื่อ เพื่อให้ลูกค้ายังอยู่นะคะเพื่อให้ลูกค้าที่เงียบหายไปอ่ะหวนกลับมาได้หรือเพื่อลูกค้าใหม่ๆได้เพื่อการเติบโตของคุณได้นะคะของชาวราศีมีนส่วนสำหรับคนที่มีประเด็น วางปัญหากัน มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วล่ะนะคะเรามองว่ามีปัญหาเกิดขึ้นละอาจจะมีปัญหาที่ว่าคุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะคะว่าเขาของคุณอ้าวมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมีอะไรลับลมคมในไปนะคะหรือเขาของคุณไปติดต่อสานสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่ก็ได้นะคะตรงนี้ปัญหามันเกิดขึ้นคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพักหลังเขากับคุณมันไม่มีความก้าวหน้าเลยมันไม่มีความสุขเลยทำไมมันไม่มีความสุขนะทำไมเขาเปลี่ยนแปลงไปทำไมเบื่อเบื่อกันนะคะอยู่ดีๆก็ระมัดระวังในเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกแซง หรือระมัดระวังในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตครั้งใหญ่ในเรื่องของความรักนะคะของชาวราศีมีนนะคะหรือคบคบกันอยู่ดีๆอ้าวไหนอะเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะคะเปลี่ยนเฉยเลยก็มีนะคะเลิกกันไม่รู้เรื่องก็มีนะคะตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เขาคนนั้นของชาวราศีมีนค่ะจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่มีประเด็นนะ ใครห่างเหินมาแล้วก็ถึงจุดเปลี่ยนของตัวเองแล้วนะคะ พอไพ่เขาฟ้องมาด้วยว่าสำหรับคนที่ห่างเหินน่ะก็เหมือนกับว่าทบทวนแล้วล่ะทบทวนเพื่อเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะอยู่กับตัวเองดีกว่านะคะปลีกวิเวกดีกว่าพักหัวใจพักเบรกดีกว่านะคะเพื่อทบทวนค่ะทบทวนว่าเวลาที่ผ่านมาเราผิดพลาดอะไรไปทบทวนเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ สำหรับเขาคนนั้นของชาวมีน โอ้ตัวเองคนของตัวเองเจ้าชู้นี่ หรือคนของตัวเองไม่ได้เจ้าชู้แต่มีคนมาแอบชอบเขาว่ามีคนมาชอบเขารอบด้านเขาอาจจะเป็นคน friendly นะ เขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์กับคนอื่นนะคะ และยิ่ง อารมณ์ด้วยยิ่งอารมณ์พาไปด้วยหรือเปล่าหรือยิ่งด้วยอารมณ์กับคุณกับเขาเนี่ยมันมีปัญหาขัดแย้งกันมาก่อนหรือเปล่ามันก็เลยเป็นยิ่งอารมณ์พาไปใหญ่เลยไปคุยกับคนอื่นลับหลังไม่ซื่อสัตย์ได้มันเป็นความไม่ซื่อสัตย์ค่ะที่เขาปกปิดปิดบังคุณนะคะยังไงก็ไม่ซื่อสัตย์ตรงนี้เท่าที่เห็นหรือแม้แต่กระทั่งว่าต่อให้คู่ใดก็ตามที่คบหาดูใจกันแบบไม่ชัดเจนแบบปิดบังแบบซ่อนเร้นอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะตรงนี้เขาก็ฟ้องมาว่าเขาก็มีสิทธิ์เลือกคนอื่นค่ะ นะคะเขามีสิทธิ์คุยกับคนอื่นเขาแอบมีการหมกเม็ดกับคนอื่นหรือหมายถึงเขาอาจจะมีตัวจริงเสียงจริงก็ได้ นะคะตรงนี้หรือตรงนี้สำหรับคนที่ห่างแล้วตอนนี้เขาหมายมั่นปั้นมือกับคนที่เขาไปคุยกับคน กับคนอื่นที่เขาปิดบังคุณเนี่ยเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะชัดเจนเขาหมายมั่นปั้นมือว่ามันอาจจะมีอะไรมีความคืบหน้าเขาหมายมั่นปั้นมือว่าเขาอาจจะอยากจะสร้างครอบครัวกับคนอื่นหรืออยากจะสร้างอนาคตกับคนอื่นใดๆก็ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงเขาได้พบคนที่คู่ควรเหมาะสมกับเขา นะคะคนที่เขาปิดบังคุณเนี่ยแหละไม่รู้คือใครแต่มีการปิดบังนะคะมีการปิดบังแน่นอนส่วนใครก็ตามที่คบหากันแบบว่าไม่ชัดเจนแล้วหวังว่าเขาจะให้ความชัดเจนก็มองว่าเขาก็รู้สึกว่าเขายังอยากมีทางเลือกอื่นไหมเขายังรู้สึกว่าเขายังไม่ได้คุยกับคนอื่นเขาก็อาจจะอยากว่าอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งที่ ดีกว่าเหมาะสมกว่าพัฒนากว่าอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้หมดนะคะ มาดูความในใจของชาวราศีมีนกันสิบห้าวันสั้นๆค่ะ มีน มันมีความไม่ซื่อสัตย์มันมีความโกหกมันมีการลับหลังต่อกัน นะคะ ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยทำไมเขาฟ้องมาว่าชาวราศีมีนคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือเปล่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแน่นอนค่ะตรงนี้มันมีคนอื่นเข้ามาแทรกอยู่แล้ว นะคะ ส่วนใดๆก็ตามบางท่านใช้ความอดทนอดกลั้นรอเขาอยู่นะคะ รอความชัดเจนจากเขาอยู่ก็คือหมายถึงรอเขามาเคลียร์ใจรอเขามาปรับความเข้าใจรอเขามาปรับเอ่อตกลงเงื่อนไขกันนะคะบางคนก็ยังรออยู่แต่ในการรอของคุณคุณก็ไม่แน่ใจในคำตอบที่ตัวเองรอนะ นะคะตรงนี้ส่วนใครก็ตามที่ห่างแล้วอารมณ์ตัวตนของคุณคุณรู้สึกว่า ในเมื่อความรักมันเป็นแบบนี้เนี่ย เราสมควรไหมดีกว่าไหมเราอย่าสับสนกับตัวเองเลยเราอะปล่อยวางดีกว่าเราเลิกเลือกที่จะเปิดโอกาสความสุขให้กับตัวเองดีกว่าไหมโอกาสใหม่ๆดีกว่าไหมอารมณ์ประมาณนั้นหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคนนะยิ่งไปส่องเจอเขายิ่งมีความสุขอย่างนี้เนี่ยอ้าวตัวเองก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ต้องมีโอกาสบ้างฉันก็ต้องมีทางเลือกบ้างฉันก็ต้องมีการพัฒนาบ้าง นะคะไม่ใช่แบบว่าต้องมานั่งทุกข์อยู่อย่างนี้แล้วคุณก็ต้องมีโอกาสเลือกคนที่เหมาะกับคุณคู่ควรกับคุณคุณก็ยังมีโอกาสมีการเลือกเริ่มต้นใหม่ได้หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังมีเวลาชีวิตนี่คุณยังมีเวลาชีวิตที่จะได้เลือกความรักที่ดีๆได้อารมณ์ประมาณแบบนั้นนั่นคือความในใจของคุณนะคะ โดยเฉพาะบางท่านไปส่องพบเจอแฟนตัวเองโอ้ ไปมีความชัดเจนกับคนอื่นน่ะอันนั้นคุณอาจจะต้องรู้สึกว่าถึงการถึงเวลาแล้วที่ต้องจะต้องยอมปล่อยวาง นะคะคนที่จบแล้วนะแต่ใครที่ยังไม่จบเท่านั้นเองแหละนะคะที่รู้สึกว่าตอนนี้มันอาจจะต้องมีเรื่องของการรอคอยนะคะเรื่องของการรอคอยแต่คำตอบที่คุณรอคุณอาจจะรู้คำตอบของตัวเองเป็นไกลๆละ นะคะส่วนมาฝั่งเขาค่ะความในใจของฝั่งเขา โอ้เรามองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เขาหมายมั่นปั้นมือกับคนอื่นที่เขาอาจจะอยากจะมีความสุขนะ นะคะ เขาโลเลใจไหมเขาโลเลใจค่ะเขาเปลี่ยนแปลงใจอย่างง่ายดายไหมก็น่าจะเป็นอะไรที่อย่างง่ายดายเพราะเขารู้สึกว่าถ้าทนกันไปหรือคบกันไปความสุขมันก็ตัวเขาไม่มีความสุขอะตัวเขามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะนะคะตัวเขาเปลี่ยนใจไปแล้วนะคะเขาอาจจะอยากจะไปเริ่มต้นกับคนอื่นที่เขาบอกบอกว่าเขามีความสุขด้วยและเขาปรารถนาที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมหรือปรารถนาที่อยากจะสร้างครอบครัวกับคนอื่นอะไรใดๆก็แล้วแต่หรือบางท่านจบกันเพราะคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จบกันเพราะคนในครอบครัวเราก็มองว่า เขาก็ต้องทำเพื่อครอบครัวไหมทำเพื่อญาติเขาไหมเพราะบางคนมีเรื่องของลุงข้างบ้านป้าข้างบ้านเข้ามาเกี่ยวเขาก็รู้สึกว่าอ่า ก็ลองไปเลือกเริ่มต้นใหม่ดูมันเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ นะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงมากๆเลยนะคะการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาก็ต้องการความสบายใจเขาก็ต้องการความสุขเขาต้องการใครสักคนที่แบบว่านำพาชีวิตร่วมกันนำพาชีวิตแบบว่าความก้าวหน้าความเจริญนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็เลยมองว่าระหว่างคุณกับเขามันไม่น่าจะแค่ห่างเหินมันจะเป็นการเปลี่ยนแล้วค่ะใจของเขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะตรงนี้นะ ใจเขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แนวโน้มค่ะของชาวราศีมีน มีน เออ ใครที่คาดหวังการกลับมา เรามองว่ามันเป็นการกลับมาเคลียร์เพื่อจบ นะคะเพื่อจบไหม เพราะตรงนี้ มันบ่งบอกได้อยู่แล้วว่ามันมีทางเลือก หรือเป็นฝ่ายชาวมีนเป็นผู้กระทำก็ได้นะคะ ชาวมีนอาจจะกลับไปรักหารักเก่าของตัวเองก็ได้หากิ๊กเก่าของตัวเองก็ได้ ทางเลือกคุณกับเขาอาจจะต้องจบกันก็ได้นะคะตรงนี้นี่คือแนวโน้ม ใครก็ตามที่อยู่ในปัญหาความรักทางเลือกใครก็ตามที่อยู่ในปัญหาที่ว่าเอ๊ะเขาจะกลับมาหรือเปล่าเรารักเขามากมายเราคิดว่าเราอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาเป็นคู่ครองของเขาเป็นเนื้อคู่ของเขาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่คาดคิดว่าเขาจะไปมีรักคนอื่นได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีนะคะตรงนี้เราก็มองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่แน่นะมีหลายๆท่าน ที่จบมาแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่คุณจะเจอคู่ครองค่ะ นะคะคนที่จบมาแล้วนะ ส่วนใครก็ตาม ที่มองว่าอ่ะตอนนี้ห่างกัน ไม่คิดอยากจะจบ มีหนทางเดียวค่ะ ต้องอยู่นิ่งๆทำใจไม่สามารถทำอะไรใดๆได้ไม่สามารถแก้ไขอะไรใดๆใดๆใดๆได้ก็ต้องหวังอะไร อืมเรามองว่าคุณหวัง หวังโชคชะตา นะหวังโชคชะตาว่าเขาจะกลับมาเท่านั้นเองนั่นคือสำหรับคนที่มีปัญหามากๆเลยที่หวังอยู่นะคะส่วนในในหลายท่านการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดนะคะการตีจากการเงียบหายนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขามันเป็นการเงียบหายไม่ว่าฝ่ายใดเป็นผู้กระทำก็ตามเพราะปัญหาความรักครั้งนี้บางคนน่ะ ยากจริงๆที่จะไปต่อนะคะอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายเลยและในบางเคสนะคะในบางเคสอะ เออไม่ไม่แน่ใจว่าเขามีกิ๊กเก่าหรือคุณมีกิ๊กเก่าหรือเขามีคู่รักเก่านะคะนั่นคือในบางเคสด้วยแต่ถ้าใครวัยรุ่นน่ะคงไม่ได้ไปรักคนมีเจ้าของหรอกมั้งนะคะในวัยรุ่นอะไรประมาณนั้นก็หมายถึงว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณคาดหวังโชคชะตาว่าเขาจะกลับมาทั้งทั้งที่รู้ว่าตรงนี้คำตอบที่คุณได้รับอ่ะมันคือคำตอบที่สมควรแก่เวลาละที่คุณจะต้องเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะค้นพบอะไรใหม่ๆบ้างในเมื่อเขายังเปลี่ยนไปเลยนะคะ ทะเลาะกันนี่ตัวเองอะหรือเข้ากันไม่ได้ไม่รู้อะ หรือปัญหาคุณกับเขามันเป็นปัญหาของญาติญาติพี่น้องในครอบครัวก็มีนะไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งคุณละค่ะมันทำให้ความรักครั้งนี้มันยากจะไปต่อนะคะมีแบบนี้ด้วยนะคะแต่ตรงนี้พูดมาในฝั่งเขามันอาจจะรู้สึกว่าเขาบอกว่าระหว่างเขากับคุณมันทางใครทางมันดีกว่าจะได้สบายใจกันทั้งคู่จะได้มีอิสระกันทั้งคู่ในการดำเนินการชีวิตในการเลือกเดินชีวิตเพราะคุณกับเขาเข้ากันไม่ได้เลยอารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะหรือมีการทะเลาะค่ะไฟกันค่ะนะคะมีการทะเลาะกันแน่นอนไฟกันแน่นอนนะคะหรือมีการทนอยู่แล้วก็อยู่ทนกันมาอยู่ทนทนอยู่กันมาญาติพี่น้องไม่เห็นดีเห็นงามอีกอันนั้นยิ่งแล้วใหญ่อันนั้นก็คือ converse ทางใครทางมันและมิหนำซ้ำแนวโน้มของเขาเขามีทางเลือกอื่นค่ะตอนนี้เขามีทางเลือกอื่นที่เขาไปให้ใจ นะคะเขามีรักใหม่เข้ามาอยู่ในช่วงจังหวะโมเมนต์ที่เขากับคุณเบื่อเบื่อกันก็ได้บังเอิญบังเอิญมีรักใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยมีคนใหม่เข้ามาจีบอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะได้ทั้งนั้นเลยนะคะนี่คือแนวโน้มฝั่งเขาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าบทสรุปนะคะ มีนเป็นยังไงบ้าง คนที่มีประเด็นนะ ใครที่คิดว่าไม่อยากจะฟังตำแหน่งมีประเด็นก็เลื่อนผ่านนะคะใครจะฟังตำแหน่งชาวโสดอย่างเดียวก็ได้นะคะตรงนี้หรือใครที่ฟังแล้วไม่ถูกใจก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้ นะคะเพราะบางคนอ่ะจริงๆแล้วเอาตรงๆนะ รู้ตัวนะรู้ตัวว่าพูดพูดพูดแบบว่าไม่อวยนะคะบางคนก็ไม่ชอบเลยนะคะไม่ชอบเลยปัญหาความรัก โอเคค่ะสรุปสุดท้ายท้ายสุดปัญหาความรักอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่อยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์อยู่บนพื้นฐานที่ฝ่ายคุณปรบมือข้างเดียวหรือคุณพยายามอยู่ข้างเดียวก็ตามสุดท้ายท้ายสุดต้องกลับมาอยู่กับตัวเองให้ชินนะคะให้ชินนะคะและมีโอกาสเลือกรักใหม่ เขาฟ้องมาแบบนี้ว่านับจากนี้ไปคุณก็จะอาจจะได้โอกาสได้เลือกรักใหม่หรือนับจากนี้ไปคุณก็อาจจะมีใครใหม่ๆเข้ามาแทนที่ที่ดีกว่าแต่ ส่วนหนึ่งคือการกลับมาอยู่กับตัวเองให้ชินการกลับมาคิดด้วยเหตุและผลว่าระหว่างเรากับเขาถ้ามันยากจะไปต่อจริงๆเราต้องโฟกัสอะไรเราต้องให้ความสำคัญด้านอะไรมาก่อนเป็นที่ตั้งชีวิตของคนเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรักแบบครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะคุณต้องคิดแบบนี้ มาดูชาวโสดค่ะ ชาวโสดราศีมีน ช่วงนี้ดาวพุธเดินถอยหลังอะ ในหลายๆท่านคนที่มีคนที่มีประเด็นก็อาจจะมีเรื่องของการกลับมาเคลียร์ใจกันนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะแต่เคลียร์ตรงนี้มันอาจจะเป็นการเคลียร์เพื่อจบ เคลียร์เพื่อจบปัญหาได้หรือเคลียร์เพื่อจบกันไปเลยก็ได้แต่ตรงนี้ก็ฟ้องมาอยู่แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลง นะคะอ่าส่วนราศีมีนค่ะใครที่มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว คุณกำลังจะมีโอกาสมีความชัดเจนในเรื่องของความรักคุณจะมีโอกาสในเรื่องของการมอบรักนะคะหรือมีคนมามอบรักให้กับคุณได้คุณกำลังจะมีความหวังกับความรักอีกหนึ่งครั้งนะคะอีกครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วค่ะแต่ตรงนี้เขาบ่งบอกว่าปีใหม่นี้นะคะปีใหม่นี้ค่ะคุณจะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์ก็หมายถึงว่าตอนนี้คุณอาจจะมีคนคุยอยู่ก็เป็นการคุยกันเป็นการเรียนรู้ใจกันนะคะที่ทำให้คุณมีความหวังว่าความรักครั้งนี้คุณจะสบายอกสบายใจนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้แต่ถ้าใครยังไม่เจอเขาฟ้องมาว่าปีใหม่ปีใหม่ค่ะปีใหม่ นะปีใหม่คุณอาจจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาจีบคุณแล้วล่ะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาได้เป็นการคุยกันแบบสบายใจเป็นการคุยกันไปในลักษณะที่เฮ้ยคุณเดินทางไปไหนคุณก็อาจจะได้เจอเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่คุณรู้สึกคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะคะเป็นการที่ว่าเฮ้ยคุยคนนี้เออใช่แหละมันไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายหรอกเพียงแต่ว่าความรู้สึกว่าคุยแล้วมันสบายใจมัน happy มันมีความสุขอารมณ์ประมาณนั้นคุณจะพบเจอคนที่ friendly คนที่มาเอาอกเอาใจคนที่พูดจา หวาน นะหวานเหมือนกันไม่ใช่ไม่หวาน นะคะ หรือ คนดูภายนอกดูดุ นะแต่เรามองว่าคุณกำลังจะได้พบเจอส่วนคุณผู้ชายเนี่ยต่อให้คุณเป็นผู้ชายไม่ใช่ว่าอยู่ดีคุณไม่พบนะคุณก็ต้องพบเจอใครบางคนค่ะนะผู้ชายนะยังไงก็ต้องได้เจอความรักครั้งใหม่ให้คุณได้เลือกแล้วและมีหนำซ้ำเผลอๆความรักครั้งใหม่นี้แรกเริ่มเดิมทีคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังกับความรักครั้งนี้แต่บังเอิญว่าความรักครั้งนี้มันมีโอกาสได้พัฒนาทำให้คุณได้คิดวางแผนอนาคตว่าเอ๊ะถ้ามันพัฒนาเราอนาคตเราต้องวางแผนกับเขายังไงดีนะคะเป็นครอบครัวดีไหมหรือมีโอกาสได้สร้างครอบครัวกันได้ไหมคุณต้องมีการวางแผนแบบนี้นะคะสำหรับคนโสดใครไม่เจอเดี๋ยวจะเจอความรักเขาฟ้องมาว่าในปีใหม่นี้นะคะปีใหม่จะได้เจอแล้วนะส่วนใครก็ตามที่มีการคุยกันแล้วก่อนหน้านี้จะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าปีหน้าต้องทำอะไรร่วมกันแล้วปีหน้าต้องชัดเจนร่วมกันแล้วหรือหมายถึงปีหน้าอาจจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกันอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ รักครั้งใหม่ค่ะเขาฟ้องมาว่าอุ๊ยคนของคุณน่ะ ภายนอกดูกุ้มกลิ่มมากเลยนะเนี่ย ไม่ว่าคนของคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะ อ่าชาวราศีมีน วาทศิลป์ดีนะคะ บางคนได้เจอคนไกลคนต่างชาตินะคะ หรือการเดินทางไกลแล้วได้เจอก็ได้ค่ะ มาแล้วค่ะความรัก ไม่รู้ ไม่รู้พะไม่รู้เจอกันมากี่ชาติแล้วเนี่ยนะคะเขาฟ้องมาว่าเป็นคู่พรหมลิขิตจริงๆค่ะต่อให้พบเคยพบเจอกันมีกี่กี่ชาติแล้วก็ตาม เราก็มองว่าตอนตอนนี้อ่ะความหมายไพ่เขาเป็นแบบนั้นนะคะเป็นความหมายของคุณกับเขามันเป็นคู่พรหมลิขิตจริงๆดวงชะตานำพาให้คุณกับเขาได้โคจรมาเจอกันถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ มันผันผวนก่อนหน้านี้สวนทางกันก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอกัน วาระวาระหนึ่งเขากับคุณก็ต้องได้มาเจอกันเขาอาจจะเป็นเขาและคุณต่างคนต่างไปใช้ชีวิตนะผิดหวังในเรื่องของความรักกันทั้งคู่ณวันนี้ดวงชะตาก็ได้โคจรมาเจอกัน นะคะได้โคจรมาเจอกันค่ะเขาฟ้องมาว่าคุณน่ะ เขาเห็นอะไรดีๆในตัวคุณนะ คุณเป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่หนักแน่นเป็นคนที่ อืม เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ <laughs> อันนี้ก็ฟ้องมาแบบนี้ แต่ภายนอกชาวราศีมีนก็ดูดุนี่ ดูดุเหมือนกันนี่กับเขาเหมือนกันนี่ นะคะเอาเป็นว่าคนนี้ที่เขาเข้ามาเขาปรารถนามากๆนะคะที่อยากจะมีความชัดเจนกับคุณและในบางเคสปรารถนาที่อยากจะสร้างครอบครัวร่วมกัน นะคะสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันได้นะคะนี่คืออารมณ์ของคนที่เข้ามาหาชาวราศีมีนทั้งนี้ทั้งนั้นทางเลือกค่ะเขาอยากจะให้คุณคิดว่าเขาคือทางเลือกนะคะคือทางเลือกที่คุณคุณเปิดโอกาสให้กับเขาไหมถ้าเปิดโอกาสให้กับเขาคุณจะรู้ว่าเขาดูแลเอาใจใส่คุณได้คุณจะรู้เขาทำทุกอย่าง เรียกว่ามันเป็นการทำทุกอย่างเพื่อเอื้อประโยชน์กันมากกว่านะคะตรงนี้มันไม่ใช่เป็นเป็นการทำอะไรเพื่อเพื่อในสะโอ้โหทุ่มอะไรขนาดนั้นแต่มันเป็นการเอื้อประโยชน์นะเขาสามารถดูแลเอาใจใส่หัวใจคุณได้ค่ะนะคะของชาวราศีมีนรักทางเลือกรักสเปคก็มาหรือเขาคิดว่าคุณคือสเปคเขาจริงๆนะคะ เอ่อเรามองว่าถ้าเขาคิดว่าคุณคือสเปคอะ เรามองว่าเขาหลงเสน่ห์คุณอะแต่คนคนนี้เหมือนคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมานะและที่สำคัญค่ะของชาวราศีมีนในบางเคสนะคะในบางเคสเป็นคนเคยรู้จัก เป็นคนเคยรู้จักเพื่อนได้เพื่อนสมัยเรียนได้เพื่อนสมัยแบบว่าไปทำงานไปฝึกงานอะไรใดๆได้นะคะและที่สำคัญบางคนก็ได้พบคนไกลต่างถิ่นแดนไกล นะคะบางคนได้เพื่อนสมัยเรียนด้วยแหละนะคะตรงนี้บางคนได้ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาบางคนได้พบคนจากการเดินทางต่างถิ่นแดนไกลนะคะแต่ความรักครั้งนี้มันเป็นการเรียนรู้มันเป็นการค่อยๆพัฒนาความรักแต่ด้วยความจริงจังจริงใจเอาจริงนะคะไม่ใช่เล่นๆ ใครที่อยู่ในวัยเรียนระดับสูงจะไปศึกษาต่อต่างถิ่นแดนไกลคุณก็จะได้พบคู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ความรักครั้งใหม่คู่ควรและก็เหมาะสมมาแล้วคนที่มีบุญทำกรรมแต่งเท่านั้นที่จะต้องได้โคจรมาเจอกันและคนที่มีบุญทำกรรมแต่งเท่านั้นอาจจะมีความชัดเจนในเรื่องของความรักเขาตอบมาแบบนี้และที่สำคัญคู่ที่ยังตัดกันไม่ขายตายขายกันไม่ขาดก็มีบุญทำกรรมแต่งก็อาจจะหมายถึงว่าได้คนรู้จักเก่าๆอยากจะมาจีบก็ได้นะคะอยากจะมาจีบก็ได้ค่ะนะคะตรงนี้ก็ถือว่าโดดเด่นนะคะโดดเด่นมากๆณวันนี้วันนี้เขาฟ้องมาอยู่แล้วต่อให้คุณกับเขาก่อนหน้านี้ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตกันมาขนาดไหนก็ตามแต่ตอนนี้ก็ได้บรรจบมาเจอกัน นะคะความรักครั้งใหม่ทำให้คุณมีความหวังได้นะคะใครที่เพิ่งอกหักรักคุดมาผิดหวังความรักมา ก็ยังปรารถนาที่จะได้รักเก่าคืนมานะสำหรับคนที่เพิ่งอกหักเพิ่งโสดนะอันนี้ก็ต้องบอกอีกหนึ่งเคสนะคะอารมณ์เศร้าอารมณ์เหงาอารมณ์คิดถึงมันมาบรรจบคุณเต็มไปหมดเลยค่ะ นะคะอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้กำลังใจกับตัวเองค่ะเพราะบางคนเนี่ยไพ่เขาตอบมาว่าคุณเพิ่งจบมาคุณยังคิดถึงอดีตความรักคุณยังไม่หลุดพ้นจากอดีตความรักเลยอุปสรรคอะไรใดๆคือใจค่ะ นะคะอุปสรรคใดๆก็คือการเยียวยาค่ะคือการปล่อยวางค่ะคือการเปลี่ยนแปลงนะคือการรักษาหัวใจ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะคือการรักษาหัวใจแล้วคุณก็จะมีความสุขคนรอบข้างให้กำลังใจคุณมากมายนะคะสำหรับคนที่เพิ่งจบมาคุณยังมีเพื่อนมีคนรู้จักที่ให้กำลังใจคุณที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะตรงนี้แต่โสดสนิทรักใหม่ดี มาแล้วรักใหม่ บ่งบอกว่าเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถึงความสบายใจอะนะถึงความสบายใจไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายจีบเขาหรือเขาเข้ามาจีบคุณหรือคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงเพศที่สามเพศที่สี่ก็ตาม นะคะอ่าบางคนได้รักแล้วนะคะได้ความรักเข้ามาแล้วนะคะของชาวราศีมีนเผลอๆในบางเคสเขาฟ้องมาว่าปีหน้าฟ้าใหม่ก็ต้องได้รักถ้าคุณยังไม่ได้รักช่วงนี้ นะ มาแล้วค่ะความรักค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของชาวโสดค่ะคุณจะได้พบรักคนที่มีความซื่อสัตย์คนที่มีความมั่นคงและในนี้เขาก็ฟ้องมาเช่นกัน นะคะว่าคุณอาจจะมีโอกาส ได้สร้างครอบครัว นะของชาวราศีมีน โดดเด่นมากๆค่ะ การเริ่มต้นใหม่ๆอะไรใหม่ๆไม่ได้ยากเกินไปสำหรับชาวราศีมีนสำหรับคนที่อกหักมานะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วมันมีการรักษาหัวใจอยู่แล้วอย่าแบกรับอดีตอย่าแบกรับปัญหาอย่าแบกรับความทุกข์ให้เปิดใจให้เปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้และที่สำคัญบางคนได้พบรักต่างถิ่นแดนไกลบางคนมีโอกาสมากๆเลยที่จะได้ตกแต่งแต่งงานนะคะมีโอกาสมากๆในเรื่องของการตกแต่งแต่งงานนะและในบางเคสก็หมายถึงใครคนใครก็ตามที่ยังมีบุญทำกรรมแต่ง ก็อาจจะได้คู่รักอดีตไหนไม่รู้เข้ามาในชีวิตค่ะ นะคะคู่รักอดีตค่ะอดีตชาติได้ตรงนี้อดีตไหนก็ได้นะคะแต่สุดท้ายท้ายสุดเรามองว่าชาวราศีมีนน่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นใหม่มากกว่า นะคะเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นใหม่รักครั้งใหม่โอกาสใหม่ๆมากกว่าและในบางเคสเช่นกันก็ได้ทั้งรักเก่ากลับมาแล้วก็ได้รักใหม่แต่รักเก่าเรามองว่าคุณไม่ปรารถนา เรามองว่าคุณไม่เอาอ่ะถ้าใครมีรักเก่าแบบนี้ นะคะรักเก่าหมายถึงว่ากิ๊กที่เพิ่งจบหรือมองในมุมกลับคุณรอกิ๊กเออคุณรอคนที่เพิ่งจบที่กลับมาได้นะคุณรอได้แต่คุณมีคำตอบกับตัวเองแล้วว่าการรอของคุณ คุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่า ฉันสมควรแก่เวลาแล้วไหมเราได้คำตอบแล้วล่ะเรารอเขามาช้ามายาวนานละทำไมมันมันพังไปแล้วแต่เราก็ยังเศร้าคิดถึงแล้วทำไมเขาไม่ติดต่อก็ไม่แน่นะคะก็ไม่แน่คุณก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะตรงนี้ไพ่เขาพยายามจะฟ้องมาแบบนี้นะคะแต่ไหนๆก็ไหนๆเขาฟ้องมาว่าคุณกำลังจะได้พบความสุขในเรื่องของความรักคุณกำลังจะมีความสมหวังในเรื่องของความรักใครก็ตามที่รักพังมาก็จะมีความสมหวังจะมีคนเข้ามาทำให้คุณมีความสุขนะคะตรงนี้นะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวของความรักของชาวราศีมีนสิบห้าวันสุดท้ายท้ายสุดของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จริงๆนะคะโอ้โห ชาวโสดก็ขอให้พบรักนะ ขอให้พบคนที่ถูกใจนะคะ ขอให้พบเจอคู่ครองนะ คนที่ศีลเสมอกันนะคะขอขอให้เจอคนที่ศีลเสมอกัน แล้วเราก็มองว่าคุณน่าจะได้เจอ เพราะว่าเรามองว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มมีโอกาสได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว หรือมีโอกาสได้ใช้ชีวิตชัดเจนกับความรักครั้งนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีมากๆนะสำหรับชาวโสด คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ปีหน้าฟ้าใหม่เป็นปีเงินปีทองปีเฮงสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ขอให้คุณมีความเจริญก้าวหน้า เกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงาน ความสำเร็จ ใครมีความประสงค์อยากจะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล ใครมีความประสงค์ที่จะทำอาชีพอะไรใดๆก็แล้วแต่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกสายสาขาสายอาชีพนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ช่วงนี้ทยอยลงคลิปพิเศษให้ก็ไปติดตามรับฟังได้ ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านเลย ไม่ว่าใหม่ไม่ว่าเก่า ไม่ว่าแฟนพันธุ์แท้ แล้วก็ เอฟ ซี ที่สนับสนุนช่องนะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยใจเป็นอย่างสูงนะคะ และก็ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะ ที่ส่งเข้ามาด้วยนะคะ ที่เป็นเพื่อนกันไม่ทอดทิ้งกันไปไหนกับช่องบุษบานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ